ยินดีด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะสุดยอดราศีที่โค้ชจะพูดถึงในวันนี้นะคะสำเร็จสมหวังทุกประการค่ะ หลังจากได้รับพรปีใหม่นะคะ ได้เฉลิมฉลองกับครอบครัวและเพื่อนๆมาแล้วนะคะ เป็นการเติมพลังให้กับตัวเองอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็อย่าลืมมีความสุขทุกวันเพราะความสุขจะสร้างความโชคดีให้กับเราค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการจะเข้ามาอธิษฐานจิต ให้ลูกค้าโอนไวแฟนเปย์หนักมาก เข้าไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชหรือที่ CoachPloy29 แล้วก็แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ดวงดีแล้วเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ เป็นช่วงเวลาทองโอกาสทองที่เราจะมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ วิเคราะห์วางแผน แล้วก็ลงมือทำลุยเลยค่ะทำแต่สิ่งที่ดีนะคะ ได้รับผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากทั้งจักรวาลเลยค่ะ สมหวังทุกประการพฤษภมิถุนกันพิจิกตุลปุ๊บปั๊บรับโชคกดแชร์ไปเลย